สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมากดตู้กาชาปองนะฮะงานแท้ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่ดองกิ อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้าง พอดีผมเดินมาที่แฟชั่นใช่ป่ะแล้วผมเห็นตู้กาชาปองเพียบเลยเห็นเปล่า เป็นของแท้จากลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับวันนี้นะฮะมาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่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  แต่ที่สะดุดตาที่สุดนะผมคืออยากจะทดลองมากๆเลยอยากหมุนจริงๆเลยเนี่ย คือตัวเนี้ยดราก้อนบอลตัวนี้นะอยากจะกดเองกับมือเพราะว่าถ้าไปซื้อเองอ่ะก็ซื้อได้แหละตามกลุ่มตามอะไรพวกเนี้ยก็มีคนนำมาขายอยู่นะครับอันนี้คือราคา400เยนนะฮะก็ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ก็200บาทคือมันก็คิดค่าแวตค่าอะไรมาเรื่อยๆนะมันก็เลยกลายเป็น200บาทแต่ถ้า400เยนจริงๆมันก็แค่ประมาณเท่าไหร่ไง90กว่าบาทประมาณนั้นนะฮะก็อีกเท่าตัวหนึ่งนะฮะแล้วพอดีผมเห็นดราก้อนบอลมี2ตู้นะครับมีตู้นี้ แล้วก็จะมี ตู้นี้อีกอันหนึ่ง น่าสนใจตอนแรกผมว่าจะมากดอันนี้แต่ผมอ่ะอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้ นะครับตัวนี้เบจิต้ามันเป็นโมเดลน่ารักดีอ่ะเดี๋ยวผมว่าจะลองกดเองกับมืออ่ะเดี๋ยวไปแลกเหรียญก่อนดีกว่า นี่นะฮะนี่คือตู้แลกเหรียญ อ๋อไม่ดูดด้วย มา ลงไหมอ่ะ เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้130อ่ะผมต้องแลกให้ได้200คือเหรียญหนึ่ง50 บาทอ๋อมันไม่ดูดแล้วกันนะ อ๋อ ต้องได้4เหรียญนะเพราะมัน200 บาทใช่ปะอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เหรียญหนึ่งนะครับผม เราก็ต้องใช้40ใช้เหรียญ10ปึ๊บพอดี โอเค เราจะได้เหรียญมาแบบนี้นะฮะ4เหรียญ ก็เท่ากับ200บาทนะครับเหรียญละ50บาท เดี๋ยวเราไปกดดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะมาลุ้นกันนะมันมี4ตัว คือใจอยากได้เบจิต้านะเพราะว่าหน้ามันเซ็งดีแต่คูรินก็น่าเศร้าไปนะ ลองดูนะครับผม อ้าวหยอดก่อน คืออันเนี้ย จากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ1 2 ว้า 3 4เอาแล้วนะครบแล้วนะเดี๋ยวผมจะหมุนแล้วนะ นี่นะฮะมาลุ้นพร้อมๆกัน ว้าหล่นมาแล้วตัวไหนวะลุ้นก่อน ลุ้นก่อนลุ้นก่อน <laughs> เฮ้ยได้เบจิต้าจริงๆด้วย เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะเมื่อกี้เราไปหยอดกาชาปองกันที่ดองกินะครับผมก็ได้ตัวที่ต้องการเลยแหละเบจิต้าเดี๋ยวมาแกะดูตัวโมเดลกันดีกว่านะฮะว่าเป็นแบบไหนนะฮะอย่างที่ต้องการหรือเปล่านี่ฮะเป็นงานกาชาปองนะฮะก็ราคาอยู่ที่200บาทไทยนะฮะแต่ราคาของโมเดลจริงๆอ่ะถ้าเป็นราคาญี่ปุ่นอ่ะ400เยนถ้า400เยนกับราคาเงินไทยก็ประมาณ95บาทนะครับผม นี่ครับโอ้เป็นโมเดลตัวเล็กนะครับน่ารักมาก เบจิต้าฮะมันจะมีใบปิดมาให้ด้วยนะครับนี่มีทั้งหมด4ตัวมีใบปิดแบบนี้ ใบปิดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเบจิต้านี่ฮะ โคตรน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักจริงนะฮะนี่ฮะดูให้ดูกันหน้าเซ็งๆอ่ะโอ้ ขนาดตัวกระจิ๊ดนึงฮะเป็นโมเดลนะครับผมน่าจะเป็นตอนฟรีเซอร์แหละนะครับสวยดี เพราะว่าไอ้ตรงท้องอ่ะเป็นชุดเกราะแบบตอนฟรีเซอร์นะมันตรงท้องเห็นป่ะตรงท้องมันเป็นรอยที่โดนคูรินปล่อยพลังใส่นะฮะเพื่อที่จะให้เพิ่มพลังการเฉียดตาย นะครับผม สวยงามน่ารักนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปกดอีกนะเอาให้ครบทุกตัวเลยคือในกลุ่มมันก็มีขายแหละนะส่วนมากบางทีก็จะมีมาขายบ้างถ้าซื้อในกลุ่มก็คงตกตัวละไม่กี่บาทแต่ถ้าแบบว่าเอาความสะใจเอาความมันเอาความเรียวเอาความรู้สึกที่ได้หมุนเองอะฮะก็ซื้อความตื่นเต้นแล้วกัน <laughs> นะฮะความลุ้นความตื่นเต้นนะความสนุกนะน่ารักครับโมเดลเป็นตัวน่ารักครับโอเคเลยนะฮะก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ